สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้จะมารีวิวที่ดินติดแม่น้ำท่าจีนค่ะ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลศรีประจันต์ อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรี เนื้อที่ตามโฉนด หนึ่งไร่สามสิบแปด ตารางวา และมีที่งอกอีกประมาณ หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอน ด้านหลังติดแม่น้ำท่าจีนหน้ากว้างประมาณ สิบเก้า เมตร ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตหน้ากว้างประมาณ ยี่สิบ เมตร และด้านข้างลึกประมาณ แปดสิบเจ็ด เมตรนะคะ ที่ดินทำเลดีค่ะ แวดล้อมไปด้วยแหล่งสาธารณูปโภคครบครันนะคะ น้ำไฟเข้าถึง ที่ดินปรับถมแล้ว น้ำท่วมไม่ถึงค่ะ เป็นที่ดินพัฒนาแล้วนะคะ มีเพื่อนบ้านข้างเคียง ตรงนี้ห่างจากตลาดเก่าศรีประจันต์และอำเภอศรีประจันต์ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ และห่างจากถนนสายสุพรรณชัยนาท เส้น สามสี่ศูนย์ นะคะ เข้าซอยมาประมาณ สามสิบ เมตร ก็ถึงตัวที่ดินแล้วค่ะ ในที่ดินยังมีบ่อน้ำเล็กๆ เนื้อที่ประมาณ ห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ และมีต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ตรงชายน้ำ แล้วก็มีในพื้นที่อีกประมาณ สี่ห้า ต้นนะคะ ให้ความร่มรื่นนะคะ ทำเลดีค่ะ เหมาะทำบ้านสวนริมน้ำ จะทำคาเฟ่หรือจะทำร้านอาหารได้เลยนะคะ การเดินทางก็สะดวกนะคะ จากตัวเมืองสุพรรณประมาณ สิบเก้า กิโลเมตร และห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรค่ะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกต ประมาณ เก้าสิบเก้า กิโลเมตรนะคะ รายละเอียดและพิกัดสาจะลงไว้ให้ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือโทรสอบถาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ สานะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ทักมาขอรายละเอียดได้เลยนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้ากับอสังหาดีๆ ทำเลดีทั่วประเทศนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ